กะอย่างที่ทุกคนรู้เนาะ กะว่าเรากะบ่ค่อยว่างปานใดเนาะ ตอนนี้กะสิให้ทุกคนได้เบิ่งว่าแต่ละมื้อเฮ็ดหยังอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน เปิดมาด้วยการหดผักก่อนเลยเนาะ นี่ก็เป็นสวนผักของทางครอบครัวนี่ล่ะเนาะ เป็นสวนผักที่แม่ปลูก แล้วกะเราก็ปลูกบางอัน ส่วนหลายกินหลายกว่า แม่ปลูกไว้ขายหั้นล่ะ กินแหน่ขายแหน่เนาะ กะจะหลายแหน่ เพราะว่าส่วนหลายกะปลูกไว้ขายตลาดนัดเนาะ กะมื้อนี้กะหด ที่จริงกะหดคุมื้อแหละ เพราะว่าถ้าบ่หดคุมื้อมันกะแบบอากาศมันร้อนมันแดดเนาะ มันก็ต้องการกินน้ำคือว่าหั้นล่ะ แล้วกะหดไปเรื่อยๆ ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วเนาะ กะคือว่าแหละ โตหลินเองก็บ่ว่าง แล้วกะอยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะในจุดนี้ เพราะว่าโตน้องกะมีหลายๆ อย่างที่ต้องได้เฮ็ดได้ทำเนาะ อาจจะตอบแชทช้าแหน่ โทรบ่รับเนาะ หรือว่าแอดมาก็จะยังบ่ได้รับเป็นเพื่อน หรือว่าแบบเงียบหายจั่งซี้ ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ เพราะว่าโตน้องเองก็บ่ว่างเนาะ โตหลินก็มีนั่นมีนี่ไปเฮ็ดเรื่อยๆ ส่วนหลายก็บ่ค่อยได้หลิ้นโทรศัพท์ปานใด กะอีกอย่างโทรศัพท์แบบก็ติดๆ ดับๆ แหน่ มันอาจจะแบบว่าติดต่อยากแหน่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดจั่งซี้แหม ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะในจุดนี้ เฮาก็บ่แม่นว่าเฮามาแก้โตอิหยังดอก เพราะว่าเฮาก็เอาความจริงมาเว้ากันเนาะ ย้านว่าทุกคนเข้าใจผิดว่า เออ เปิดใจเนาะ แต่ว่าหยิ่ง ทักไปบ่ตอบ โทรไปก็บ่รับ แอดไปก็บ่รับจั่งซี้แหม ก็บ่แม่นแนวนั้นเนาะ ในใจน้องเองก็แบบ อยากแบบคุย อยากโอ้ลมกับทุกคนนั่นแหละเนาะ แต่ก็คือว่าล่ะ เวลาว่างเฮามันก็บ่ตรงกันเนาะ ก็มีหลายๆ คนถามว่ามันบ่ว่างขนาดนั้นเลยบ่ เป็นหยังคือบ่ตอบแหน่จั่งซี้ มันก็ว่าง แต่ว่ามันก็ว่างบ่หลายเนาะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะ เฮาก็ว่างบ่ตรงกันแหน่ อาจจะแบบตอบช้าแหน่ หรือว่าแนวใดก็ขอให้แบบว่าทุกคนเข้าใจ มาเป็นอีกมุมหนึ่งที่แม่กำลังแบบเอาผักสลัดน่ะเนาะ น้อยๆ มาบงอีก เพราะว่าเพิ่นก็มีหลายรุ่นเนาะ มีแบบพร้อมขายแล้ว แล้วก็รุ่นยังน้อยอยู่ แล้วก็หากะบงเนาะ หรือว่าหากะแบบเอาไปใส่หนานอื่นนั่นเอง มีอีกแบบหนึ่งเนาะที่ยังเป็นหนานอยู่ แล้วก็แม่เอาในมันไปหว่านอีกเนาะ เพื่อจะเป็นรุ่นต่อไปหั้นเอง แบบขายเบิดแล้วก็รุ่นนี้ใหญ่เอาไปบงต่อ แล้วก็เอาไว้ขายอีกหั้นนา แบบ ຂາຍລຸ້ນນີ້ເບິດ ແລ້ວກະໄປຂາຍລຸ້ນອື່ນຈັ່ງຊີ້ແໝ ມັນແບບຕໍ່ເລື້ອຍໆ ແບບເຮັດຕິດຕໍ່ກັນຫັ້ນນະ. ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມີແຄ່ສວນຜັກແຄ່ສວນນີ້ເນາະ ເຮົາກໍຈະມີຫຼາຍໆສວນຢູ່ ທີ່ຢູ່ຟາກຫ້ວຍພຸ້ນກໍມີ ແລ້ວກໍຢູ່ຕິດກັນກັບສວນຜັກກໍມີ ແຕ່ວ່າຈະເປັນສວນໝາກຖົ່ວ ສ່ວນຂ້າງນອກກໍເປັນສວນສາລີຂອງເອື້ອຍ ເປັນສວນໃນຖົ່ວດິນ ແລ້ວກໍເປັນສວນແຕງໂມຂອງເອື້ອຍເນາະ ເພາະວ່າໄດ້ປູກ ກິນແດ່ຂາຍແດ່ຫັ້ນລະເນາະ. ອໍ ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກະຢູ່ໃນສວນເນາະ ເຮົາກະຫົດຜັກ ແມ່ນ ດຽວຈະໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ອັນນີ້ກະເປັນໝາກແຕງ ແລ້ວກະສວນຜັກນັ້ນກະແມ່ກຳລັງຈະເອົາຜັກສະຫຼັດມາບົງຢູ່ນີ້ເນາະ.
ໝາກແຕງ ໝາກແຕງໃຫຍ່.
ໂອ້ ອາດຈະເຫັນແລ້ວເນາະວ່າແຕ່ລະມື້ຫຼິນເຮັດຫຍັງແດ່. ດຽວຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິຂຶ້ນໄປຂ້າງບົນແລ້ວລະ ເພາະວ່າເວລາຕອນນີ້ກະເກືອບຈະ 6 ໂມງ ຫຼືວ່າ 18 ນາລິການັ້ນເອງເນາະ. ເຮົາກໍຊິຂຶ້ນໄປເບິ່ງທາງເຂົ້າທາງນ້ຳເຮົາເນາະວ່າໄດ້ມາໄວ້ບໍ່ຈັ່ງຊີ້ແໝ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຂຶ້ນໄປໜຶ້ງເນາະ. ທາງນີ້ກໍຈະເປັນຫຼານສາວເກັບໄກ່ນ້ອຍ ນີ້. ໄປ ດຽວເຮົາຈະຂຶ້ນຂ້າງບົນກັນເນາະ. ຂຶ້ນມາມັນກໍຊິມືດໆແດ່ເນາະ. ດຽວເຮົາຈະໄຕ້ໄຟເນາະ. ປຶບ ໂອ້ຍ ເຫຼື້ອມຕາເດ້. ລັກໝາກແຕງແມ່ຂຶ້ນມາກິນນຳຕະກີ້. ດຽວເບິ່ງກ່ອນ ກະຊິມືດໆແດ່ຢູ່ເທິງອະ. ເຮົາກະເຫັນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະວ່າເພິ່ນໄດ້ໝ່າເຂົ້າໄວ້ເນາະ. ເຮົາກະຊິໄດ້ເລີ່ມດັງໄຟ ຕຽມໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳຂອງເຮົາເນາະບັດນີ້.
ພໍມາຮອດຊັອດນີ້ ເຮົາກໍຊິໃຫ້ທຸກຄົນເດົາວ່າຊິເກີດຫຍັງຂຶ້ນ. <laughs> ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ມີຫຼາຍຄົນຖາມເຂົ້າມາວ່າ ສຳນຽງນີ້ແມ່ນສຳນຽງບ້ານໂຄກໃຫຍ່ບໍ່? ໄດ້ສຳນຽງນີ້ມາແຕ່ໃສ? ມັນຄືບໍ່ແມ່ນຄົນໄທບ້ານໂຄກໃຫຍ່ເວົ້າກັນແທ້ຫັ້ນນາ. ເຮົາກໍຊິໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຟັງວ່າ ເປັນຫຍັງລິນຄືໄດ້ສຳນຽງນີ້ ແຕ່ລະມື້ເວົ້າພາສາຫຍັງແດ່ ສຳນຽງໃດແດ່ຫັ້ນນາ. ສ່ວນຫຼາຍກໍຊິເປັນໄທແດ່ ລາວແດ່ ປະສົມປະສານກັນເນາະ ມັນກໍເລີຍແບບອອກມາເປັນສຳນຽງນີ້. ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນໄປຮັບຟັງ ແລະ ຊ່ອຍພິຈາລະນາໃຫ້ແດ່ເດີວ່າມັນເປັນແນວໃດ.
มีอะไรกินในตู้เย็น?
มีปลา แล้วก็ซี้นใช่ไหม เออ ซี้น
ปลาแล้วก็ซี้น
แล้วก็ปลา
ย่างปลาไหมวันนี้
แล้วก็เขียด เดี๋ยว แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก้อยปะ ใช่
ก้อย ก้อยเลย
ไม่ชัดหรอ ไฟสีเหลือง มันต้องไฟสีขาว ใช่
ตาบอดสีหรือเปล่า
มันเหลือง เหลืองเตอะเลย แล้วก็ไม่มีอะไรเลย
ກະຢ່າງທີ່ໄດ້ເຫັນໄປເນາະ ທາງລິນເອງກະບໍ່ຄ່ອຍວ່າງເທົ່າໃດເນາະ. <laughs> ບໍ່ແມ່ນວ່າບໍ່ຢາກຕອບເດ້ທຸກຄົນ ຢາກຕອບ ແບບໂທມາກະໃນໃຈກະຢາກຮັບ ແບບ ໂອ້ຍ ຢາກນັ່ງໂອ້ລົມກັນເນາະ ແບບຄົນທັກມາແບບນີ້ ແບບສົມມຸດຄົນທັກມາ ກະບໍ່ມີໃຜບໍ່ຢາກຕອບດອກ ຢາກຕອບເບິດຊຸຄົນ ແຕ່ວ່າກະເຮົາບໍ່ວ່າງຫັ້ນເດ ເວລາວ່າງເຮົາມັນແບບບໍ່ຄ່ອຍຕົງກັນແດ່ເນາະ ອາດຈະໄດ້ຕອບຊ່ວງແລງໆ ອາດຈະຕອບຊ້າແດ່ ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ. ແຕ່ບັດນີ້ເຮົາກະຊິໄດ້ໄປຕໍ່ເນາະ <laughs> ເຮົາຍັງບໍ່ທັນວ່າງຢູ່. ດຽວຂໍຈົບຄລິບເທົ່ານີ້ເດີ. ກາບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ ບາຍບາຍ.